อย่ามึงขึ้นนะรอปักก่อนนะ แม่ขึ้นเลยก็ได้เดี๋ยวปักขึ้นข้างหลัง จะได้ถ่ายวิดีโอแม่ได้ จะได้ถ่ายวิดีโอแม่ได้ไงกระเช้าแม่ได้ไง
เอาสี่อันแล้วครบแล้ว ค่ะ ของพี่เอ็กซ์ไม่มีสลับกันนะ
You ready?
แล้ว
ติดหิมะเลยมันเข้า
เวลาเวลาล้มต้องขึ้นยังไง
โอ้
เวลาล้มต้องขึ้นยังไงคะ
โลกา เวลาไปเนี่ยให้ไปอย่างนี้เวลาเบรกอ่ะให้ให้อย่างนี้
แล้วเวลาล้มอ่ะเราล้มขึ้นยังไง
อย่าง
เวลาล้มขึ้นยังไงถึงง่ายๆ
งั้นเราแล้วก็ไปทางป่าทางป่า มันง่าย
เอาเหรอแล้วเราใส่ไปละ
ใช่ ก็ถอดถอดได้
ได้ไหมล่ะ อ่ะลงโน้นง่ายกว่า
Ready ready only
แอนเอา บอกว่าให้เอากระแทกกับอันนี้เวลาอย่างเงี้ยค่ะ ให้กระแทกเนี่ยให้เรากระแทก ก็มาเขาบอกว่า stop ไป easy กว่า
นี่เวลา เราจะเอาจริงกันแล้วฮะตอนนี้ฮะ เดี๋ยวเราจะเอาจริงในการเดินทางกันละ
เราเดินไปเดินไปใส่ข้างล่างทีหลัง
อ๋อถึงหัวอย่างนี้อย่างนี้ ใช่ อ๋อโอเค
เจอแล้วไปใส่
อย่างนี้ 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 อย่างนี้
กลุ่ม lady กำลังถามคุณครูอยู่นะฮะว่าลงไปยังไงบ้าง ก็ต้องเช็คกันให้ดีเพราะมันค่อนข้างที่จะ
And I อ๋อ
อุบิเหตุอันตรายพอสมควรนะครับ
โอเค I up up and down อ่ะถ้า down เลยจะ up อีก
กำลังถามว่าเราล้มทำยังไง
ใส่ไวเลสเพื่ออะไรไหมเวลาเราหลงของก็ตามถูก
อ๋อ
เสื้ออะไรมีหมดเลย
ไปเอ๋สู้ๆไปไม่รู้ไป
นี่ไปทางนี้นะ
ระวังขา ฮะ
นี่ไปทางนี้
เออไป
ไปทางนี้แล้วก็เลี้ยวพอไปถึงลิฟต์แล้วก็เลี้ยวขวาเห็นไหมไปตามเขาเลย
โอเคเลี้ยวขวานะ
ไปทางทาง easy ก็เรียกทาง easy
ทางง่าย
green green คือป่า
ได้ครับ ก็ เด็กๆเด็กๆอยู่โรงแรมฮะเดี๋ยวคุณแม่ไปซื้อน้ำให้เด็กกินก่อนเพราะเด็กลืมเงินเอาเงินพกไป เดี๋ยวผมคงจะต้องไปโรงแรมกับคุณแม่ แม่เอ อยู่นั่นกัน นั่นไง
นี่ไงไบค์ ไบค์
จะถึงไหนคะ
นี่ไงตรงเนี้ย
แม่เดี๋ยวแม่แม่แม่ไปทางนี้นะทางนี้มันปลอดภัย
เออ
ทางนี้ไม่มีใครเล่น ถ้าลงไปเลี้ยวขวา ไหนคะไหนเอไหน
นี่เหมือน
โอเค เดี๋ยวเรามากันนะ
ใช่
เดี๋ยวป้าไปเตรียมโกโปรติดแขนก่อน
เก็บอุปกรณ์ให้พร้อม อืม
คือใส่รองเท้าสกีนั่งไปเลย
อืม
โอ้อันนั้น
ใส่รองเท้าสกีนั่งไปเลย
เหรอ
ใช่
ได้ถ้าให้ให้เราเก่งก่อน เอาเลยเหรอ
ฮะ
ใส่สกีเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
จัดไป
แต่เนี่ยมันมีให้เรานั่งลงไหมอะ <laughs> แล้วตอนลงมีไหม
ตอนลงไม่มีให้ลงเปล่า
เออคุยกันก่อนนะไม่ใช่ว่าขึ้นไปเลย
อ่าอ่าเขาอาจเขาอาจจะต้องมีให้ลงอะค่ะ
อืม
ที่เด็กๆขึ้นไปเล่นสกีข้างบนนะคะ ไหลลงมานะคะแสบมากฮะ
อันนี้เป็นร้านราเมงที่เรามากินกันตอนที่เรากำลังรอ ไปเล่นสกีตอนช่วงบ่ายท้องฟ้าก็เปิดแล้วนะครับตอนนี้
ดูสิคะท้องฟ้าเปิด แดดมา ไปตรงนี้ สกีของพวกเรา ไอจอฝึกตรงนี้นะคะ
เออเดี๋ยวมาฝึกสกีกัน
ใช่ แล้วพอเราเล่นเก่งแล้วเราจะขึ้นค่ะกระเช้า เราขึ้นไปนู่นนะคะ เราจะโม้ไปก่อนเลยขึ้นไปนู่นเราจะสกีออกมาเลยนะคะ
มาม่า ท้องฟ้าเปิดแล้วเขาชั่วหน่อย โอ้ท้องฟ้าเปิดแล้วสวยมากเลยทั้งภูเขา ถึงไหนกันแล้วเด็กๆอ่ะ ตอนนี้เด็กยังเล่น กันหลายรอบมากยังไม่ลงกินข้าวเลยนะฮะ อามะ ไปรอในร้านราเมงไหม
อะไรนะคะ
ร้านราเมง
เดินตรงขึ้นมาเลยสุดทางอ่ะ ในหมู่บ้านอ่ะ ถูกต้องสุดทาง ใช่ อยู่กึ่งกลางเลยร้านอยู่ข้างในเนี่ยสามชั้นค่ะ
อืม
กางเกงก็สองชั้น ก็พลุงพลังนิดนึงหมวกเหมืออันนี้ต้องใช้ถุงมือยางช่วยค่ะ
อืม
ก็ทุกอย่างเช่าหมดเลย
เออถอด คุณว่าเพราะว่าคุณแม่ถอดหมวกเดี๋ยวแป๊บเดียวเออมันจะได้เห็นหน้ามันมองไม่เห็นหน้า
เช่า เช่าหมดเลย
อืม
เช่าหมด ไม่แค่ลองเฉยๆง่ายเอกกำลังลองอยู่
ได้ ไม่ตอนตอนตอนแบบถ่ายรูปถอดหมวกดีกว่าแป๊บเดียวเอง
ถอดหมวกไอ้ครอบไปเหรอ
ใช่มันดูคนละเรื่องกันเลย
โอ้ยหนาว
แป๊บเดียวเอง
ป้าใส่หมวกป้าถอดหมวกสิคะ
คุณก็ถอดได้อยู่แล้ว
อ้าเหรอ
สบายมาก จะได้เห็นหน้าชัดๆเนี่ยค่ะ สวยดี กระโดดสิกระโดด
กระโดดไม่ขึ้น ล้มยังยังไม่ขึ้นเลยล้มอ่ะ
ฮะ <laughs> เดี๋ยวตอนบ่ายเล่นสกีกันเนาะ
ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูว่ามันคือหิมะของจริงนะไม่ใช่หิมะเล่นๆมัน
ไอ้เป็นเอฟเฟกต์ป่ะ
มันเหมือนแบบอะไรอ่ะ ที่เราไปกินบิงซูอะค่ะ
อืม
ประมาณนั้นเลย
ซูชิบิงซูของเกาหลีอ่ะ
บิงซูอะ นี่นะคะมันคือมัน
แต่ไม่กินนะ
เนี่ยค่ะ
<laughs>
นี่ค่ะเหมือนบิงซูเลยมันคือบิงซูอะ
หล่นหน้าผาแล้ว
ดูนะคะว่ามันมีลมจริงอ่ะ ลมมาทางนี้ค่ะ
ค่ะเอาลุยแล้วค่ะ โอ้โห <chuckles>
มัน มันเหมือน บอกไม่ถูกอ่ะ มันเหมือนหนังโรแมนติกโรแมนติก ที่เราดูเลย จียองคยอก คือมันขาวขาวขาวแบบมีประกายเพชรด้วย
อืม
อืม มันมองด้วยกล้องอาจจะมองไม่เห็นเนาะ
เห็นค่ะ
มันมีแบบ
นี่ดู
เป็นประกายเพชรระยิบระยิบระยิบระยับเลยค่ะโหสวยมากเลย
อืม
สวยจริง สวยมากๆ
ค่ะที่รัก
โอ้ยมีความสุขมากค่ะ อากาศไม่ใช่แบบหนาวแบบจับ
อืม
จับแบบอยู่ไม่ได้นะ คืออยู่ได้สบายสบายสบายอากาศสบายสบายติดลบสิบสามองศาเอง อยู่ได้ค่ะ
อื
ด้วยชุด
ม
โอ้นี่ท้องฟ้าเปิดมากเลยดูข้างหลังเรา เห็นไหมคะข้างหลังเราสองคน ลงมาหน่อยเนี่ยค่ะพระอาทิตย์ดวงโตเลย
กระเช้ากระเช้า เดี๋ยวขึ้นกระเช้าต่ออีกรอบนึงนะวันนี้ขึ้นหลายรอบแล้ว
เวียนหัวหรือยัง <laughs> ดูบ้านเขาสิคะน้ำแข็ง
โอเคไปกินข้าวกัน โอเค
นี่นี่ไงทางนี้
อ๋อ
เห็นน้ำแข็งไหมคะน่ะนั่นน่ะน้ำแข็งห้อยลงมา
ครับครับครับ ครับ จะหลุดมือแล้วโทรศัพท์
เป็น
อืม
นี่เลย
อืม
นี่น่ารักมากเราอยู่เฉยๆใช่ไหม
เนี่ยพี่พี่หลาพูดเลยเป็นวิดีโอ
โอเค โอ้ดูสิแสงเพิ่งออก หิมะเพิ่งหยุดตก เรามายืนรอเด็กๆเด็กๆจะสไลด์ลงมาจากตรงนู้น เพื่อมากินอาหาร ที่วิลเลจ
อ๋อนี่เด็กๆตรงนี้ใช่ไหมพี่หลา
ใช่เขาจะลงมาฝั่งนี้
งั้นเดี๋ยวเรารอถ่ายรูปตรงนี้ แล้วก็มากินข้าวตรงร้านราเมงตรงนี้
อ่า
ร้านนี้อ่า
ค่ะ
แล้วก็รอเด็กๆลงมาตรงนี้ พี่หลารอถ่ายรูปลูกๆอยู่ โอ้แดดออกสวยมากพี่หลา
ใช่แดดออกก็ได้อีกบรรยากาศหนึ่ง
สูงจังเลย โอ้โห ถ้าเล่นเป็นมันก็ไม่ไม่อันตรายพี่หลาเนาะ
ใช่เขาเบรกเป็นอะไรเป็นเขาความเออ
ก็แค่เบรกก็แค่ล้มลงหิมะไม่เป็นไรเลย อย่าหน้าลงอย่างเดียวหน้าชน
คือคือ คือใช่เพราะมันกิ้งมันมันลงหิมะแล้วเสื้อเขามัน safe ทุกอย่างอยู่แล้วไง